สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูโชคสอนคอม สำหรับใน EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการใช้งานตัว โปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ตัว Microsoft Teams นี้เราจะนำมาใช้ ใน การประชุมนะครับ การประชุมออนไลน์ของแต่ละ กลุ่มแต่ละช่วงชั้นนะครับ เพื่อให้เข้าสู่ช่วงของสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยขณะนี้นะครับทำให้ช่องว่างในการพบปะพูดคุยของกลุ่มเพื่อนครูเราห่างกันไปนะครับ ตัว Microsoft Teams ก็จะ กลับเข้ามาให้ ทำให้ เราสามารถประชุมกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเครื่องมือหรือฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ เหมาะกับการประชุม เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่า เราจะใช้งานมันได้ยังไงนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เบื้องต้นก็คือเราก็ทำการล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบปฏิบัติการของ Office 365 นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนลาซาลของเรานั้น ได้ทำการขึ้นโดเมนร่วมกับบริษัท Microsoft ประเทศไทยนะครับทำให้เรามีการ ใช้งาน Office 365 นะครับ ในมุมของ Education นะครับฟรีทุกระบบนะครับ ซึ่งมี ค่อนข้างจะมีเยอะมากสำหรับการใช้งานทางด้านการศึกษานะครับ ที่มีเครื่องมือแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ นี่คือข้อดีที่เรามีนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น ของโรงเรียนเราก็คือลงท้ายด้วย @lssb.ac.th นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับใน Google พิมพ์ Office 365 นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Office 365 Login นะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ ก็คือต้องล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนคุณครูท่านใดที่ยังไม่ได้ ลงทะเบียนหรือ ล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ ก็กลับไปดูได้ใน EP ที่ 1 นะครับ ผมเคยลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ถ้าอย่างของผมเนี่ยเคยเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นอยู่นะครับ เพราะเป็นเครื่องส่วนตัวนะครับ ก็พิมพ์ account เข้าไปนะครับของผมก็เป็นโชคชัย @lssb.ac.th นะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านเนี้ยก็เป็นรหัสผ่านที่ท่านตั้งขึ้นมาเองนะครับ ถ้า ลองกลับไปดูในคลิป EP ที่ 1 นะครับ จะบอกวิธีการตั้งรหัสผ่านด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของหน้าตาของตัว โปรแกรมนะครับที่ เราได้ทำการเข้าใช้งานนะครับ แต่ตัวที่เราจะเป็น นำเสนอในวันนี้นะครับ คือตัวนี้ครับ Microsoft Teams นะครับ โดยตัวระบบนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ คลิกที่ Microsoft Teams นะครับ จากนั้นระบบก็จะพาให้ท่านเข้ามานะครับ มันอาจจะมีการแจ้งเตือนให้ท่านใส่ password ใหม่อีกหนึ่งรอบ ย้ำนะครับ มันอาจจะให้เราใส่ password อีกหนึ่งรอบ เราก็ใส่ password เข้าไปนะครับ มันก็จะพาเข้าไปให้ในระบบ คราวนี้ด้วยความที่ Account เนี่ยเป็น Account ของพวกเรานะครับ ทางระบบของ แอดมินนะครับโดยมาสเตอร์เอกเนี่ยก็ได้ทำการดึงคุณครูเข้าไปในกลุ่มของแต่ละช่วงชั้นแล้วนะครับถ้าดูในหน้าจอนะครับสังเกตได้ว่าจะมีกลุ่มครูทุกช่วงชั้นนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับอยู่ในนี้เลยตั้งแต่อนุบาลนะครับม.ปลายกลุ่มโรงเรียนทั้งหมดนะครับอันนี้ครูทั้งโรงเรียนนะครับม.ต้นประถมต้นประถมปลายแล้วก็มีเข้มข้นนะครับครบทุกกลุ่มเลยนะครับครบทุกกลุ่มดังนั้นคุณครูไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อคุณครูเข้าไปแล้วนะครับสิ่งที่คุณครูจะเจอก็คือคุณครูจะมี2กลุ่มนี้เลยอัตโนมัตินะครับเช่นถ้าคุณครูอยู่สังกัดมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับคุณครูก็จะมีกลุ่มม.ต้นกับกลุ่มโรงเรียนลาซาลเลยนะครับอันนี้คือทางแอดมินได้ทำการ create ให้ท่านแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเข้าไปแล้วนะครับทำอะไรต่อครับก็สมมติเราคลิกเข้าไปที่ม.ต้นนะครับเราจะทำการ ลองใช้เครื่องมือนะครับ อันนี้เป็น ในส่วนของการนำเสนอกลุ่มเครื่องมือนะครับระบบของการใช้เครื่องมือนะครับตัวระบบของ Microsoft Teams นะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีกลุ่มเมนูอยู่2ด้านนะครับอันนี้บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีด้านซ้ายนะครับเป็นกลุ่มของแถบเครื่องมือนะครับเราคลิกที่ทีมนะครับทีมแล้วก็ด้านล่างนะครับ เลือกห้องที่เราต้องการสนทนานะครับด้านล่างก็กลุ่มเครื่องมือครับ ก็จะมีตั้งแต่พิมพ์แชทนะครับส่งสติกเกอร์ เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีส่งสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็นอีโมจินะครับมีแชท ที่เป็นสติกเกอร์แบบ 3D นะครับมีไอคอนอย่างนี้นะครับสามารถส่งออกมาได้เลยนะครับอย่างนี้ได้เลยนะครับ รูปนี้ครับรูป Meeting ครับเป็นรูปวิดีโอประชุมนะครับสามารถกดวิดีโอแล้วก็ทำการประชุมแบบเห็นหน้าได้เลยนะครับ ประชุมแบบเห็นหน้าได้เลยกดปั๊บนะครับอนุญาตให้ใช้ไมค์ไหมกดอนุญาตนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการ เริ่มประชุมนะครับนะเริ่มประชุมอันนี้มาแล้วนะครับถ้าผมกดประชุมตอนนี้ตรงนี้นะครับก็จะสามารถทำการเริ่มประชุมได้เลยแล้วกลุ่ม เพื่อนครูที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับต้องมีการนัดหมายก่อนนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีปุ่มจอยนะครับหรือปุ่มเข้าร่วมประชุมนะครับก็จะทำการดำเนินการประชุมได้เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะมีของ Pilot ในนี้คือการสำรวจทำโพลนะครับมีแบบ Stream นะครับก็คือเป็นการเหมือนสอนสดนะครับสอนสดหรือพูดสดนะครับมีฟอร์มที่ใช้ในการทำข้อสอบต่างๆด้วยนะครับหรือแบบทดสอบต่างๆเดี๋ยวพวกนี้ผมจะค่อยๆมารีวิวให้ดูนะครับอันนี้คือในกลุ่มของการใช้เครื่องมือคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็วิธีการเข้าไปในระบบก่อนจากกันนะครับยังไงผมขอฝากช่อง Channel ครูโชคสอนคอมนะครับเป็นช่องที่ใช้ในการแบ่งปันเทคนิคการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็สื่อทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้านเกี่ยวกับ coding นะครับจะเป็นช่องทางนี้นะครับที่ใช้ในการแบ่งปันความรู้ของกันและกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับขอบคุณครับ